ทุกเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว ขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูล Unit Link เลือกเมนูกรมธรรม์ เลือกกรมธรรม์ Unit Link ของคุณ จากนั้นเลือกเมนูการลงทุน ระบบจะแสดงภาพรวมการลงทุน เป็นสัดส่วนกองทุนประเภทต่างๆ การดูรายละเอียดแต่ละกองทุน เลือกรายละเอียดพอร์ตการลงทุน ระบบจะแสดงมูลค่าและสัดส่วนการลงทุนแต่ละกองทุน แถบทางด้านซ้ายสามารถดูผลกำไรขาดทุนในอดีต หนังสือชี้ชวน สามารถเลือกดาวน์โหลดหรือส่งอีเมลได้ แถบทางด้านขวาสามารถดู ห้า อันดับแรกของทรัพย์สินที่ลงทุนสูงสุด และสัดส่วนประเภทการลงทุน หากต้องการดูรายงานการลงทุนหรือ Statement เลือกเมนู รายงานการลงทุน สามารถเลือกดาวน์โหลดรายงานหรือส่งทางอีเมลได้ โดยระบบจะแสดง หก เดือนย้อนหลัง เมื่อคุณต้องการสับเปลี่ยนกองทุน เลือกเมนูสับเปลี่ยนกองทุน สามารถดูรายละเอียดของแต่ละกองทุนก่อนตัดสินใจได้ เลือกกองทุนต้นทางที่ต้องการสับเปลี่ยน กด ถัดไป เลือกระบุจำนวนมูลค่า หน่วย หรือสัดส่วนที่ต้องการสับเปลี่ยน กด ถัดไป สามารถดูรายละเอียดผลตอบแทนในอดีตของแต่ละกองทุนก่อนตัดสินใจเลือก หรือเลือกค้นหากองทุนปลายทางที่ต้องการได้ในช่องค้นหา และยังสามารถเลือกหลายกองทุนพร้อมกันได้ จากนั้นกด ถัดไป ระบุสัดส่วนสำหรับการสับเปลี่ยนเข้ากองทุนปลายทาง กด ถัดไป และอ่านเงื่อนไขให้ครบถ้วน จากนั้นกด ถัดไป ขั้นตอนสุดท้าย กรอกรหัสพิน หก หลัก เพื่อยืนยันการสับเปลี่ยนกองทุน จากนั้นรอระบบดำเนินการ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ ในการยื่นขอสับเปลี่ยนกองทุน การตรวจสอบสถานะ และประวัติการทำรายการสับเปลี่ยนกองทุนย้อนหลัง เลือกเมนูประวัติการทำรายการ สามารถตรวจสอบกองทุนได้ทั้งสถานะที่จัดสรรแล้ว กำลังรอดำเนินการ หรือกองทุนที่ถูกยกเลิก กดที่ตัวกรองมุมบนด้านขวา กรอกข้อมูลช่วงเวลาที่ต้องการตรวจสอบ กดใช้ตัวกรอง ระบบจะขึ้นประวัติการทำรายการในช่วงเวลาที่ต้องการ บริการประเมินความเสี่ยง กดเลือกเมนูข้อมูลความเสี่ยง ระบบจะแสดงระดับความเสี่ยงปัจจุบันของคุณ คุณสามารถประเมินความเสี่ยงใหม่ได้ เพียงกด ประเมินความเสี่ยงใหม่ ทำแบบประเมินที่ขึ้นในหน้าจอ และกดบันทึก จากนั้นสามารถเลือกดูผลประเมินความเสี่ยงได้ทันที โดยระดับความเสี่ยงมีอายุ สอง ปี และจำเป็นต้องประเมินใหม่ทุกครั้ง ก่อนดำเนินการสับเปลี่ยนกองทุนได้ ดาวน์โหลด Gen สามร้อยหกสิบห้า ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store ทุกเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว